ใน part ที่แล้วครับเราได้ทำการเปิดโหวตทุกคนนะครับสำหรับสถานีใหม่ของ ERAWAN การ์นิเยว่าเราจะพาน้องไปลงกันที่ไหนในซีซั่นหน้านะครับแน่นอนว่าเราลองวิเคราะห์กันแล้วเนี่ยกับการอยู่ที่โอลิมปิกลียงต่อในฤดูกาลหน้านะครับผมน่าจะไม่มีอะไรดีขึ้นนะครับเพราะสไตล์การทำทีมของลียงในปีนี้เนี่ยอยู่ได้เพียงแค่กลางตารางเท่านั้นและก็ดูทีท่าจะไม่มีการเสริมทัพที่ดีเข้ามาครับเราจะย้ายออกไปเพื่อที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยสามารถที่จะเก่งแบบก้าวกระโดดและพัฒนาตัวเองได้ดีขึ้นโดยสี่ทีมก็จะมีทางด้านของนีส นิวคาสเซิล เลเวอร์คูเซน และก็กิโรนาสี่ทีมจากสี่ลีกดังเราได้เปิดโหวตเรียบร้อยสุดท้ายหวยไปออกที่นิวคาสเซิล ผู้คนเนี่ยโหวตมาราวๆ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับจากทั้งหมด หกพัน กว่าโหวตนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาร่วมสนุกนะและแน่นอนสถานีต่อไปของเอราวัณคือนิวคาสเซิลในปีหน้าครับมาดูกันหน่อยครับว่าถ้าเราตั้งเป้าหมายกับการย้ายไปอยู่กับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเราต้องทำ quest อะไรกันบ้างครับที่จะ เอาตัวเองไปเล่นในนิวคาสเซิลให้ได้ในปีหน้านะฮะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับเราเพียงต้องทำประตูเพิ่มให้ได้ครับยิงในกรอบทั้งหมด สิบสี่ ครั้งและกดแฮตทริกให้ได้อีก สอง ครั้ง โอ้โห อันนี้แอบยากนะ กดแฮตทริกแอบยาก แต่ฉะนั้นเนี่ยเราอยากจะย้ายไปอยู่นิวคาสเซิลเนี่ยเราต้องกดแฮตทริกให้ได้อีก สอง ครั้ง ผมบอกเลยนะว่ามันค่อนข้างแอบยากนิดนึงนะครับ แต่ว่าเราอาจจะต้องเปลี่ยน mindset กันใหม่นะครับ ถ้าเราจะย้ายไปอยู่นิวคาสเซิลเราอาจจะต้องโฉบเข้าไปทำประตูให้มากขึ้น เพราะว่าสอง quest หลักที่เราต้องทำคือการยิงประตูทั้งคู่เลย กดแฮตทริกก็ต้องยิงประตู และทำประตูในกรอบเขตโทษก็เป็นการทำประตูเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องขุบเข้าใน ไปเน้นยิงประตูมากกว่าจะส่งแอสซิสต์ให้เพื่อนเหมือนก่อนหน้านี้นะครับ สำหรับใครที่ต้องการเติม เอฟ ซี Coin นะครับผมวันนี้ขอแนะนำ FIFA Coin dot com ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม พี เอส Xbox หรือว่าจะเป็น พี ซี เนี่ยก็สามารถเลือกใช้บริการได้อย่างสะดวกและปลอดภัยถ้าใช้โค้ดส่วนลด บี บี What the fuck ลดทันที ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ซื้อ coin วันนี้ลดเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ แถมได้แต้มแบบคูณ สองนำไปแลกของรางวัลได้อีกมากมาย ถ้าอยากจะเติม FC 24 ทั้ง พี ซี และ mobile ให้นึกถึง Elastic Shop ร้านเติมเกมที่เปิดมามากกว่า สี่ ปี บริการดี ราคาย่อมเยา แถมเติมง่ายแบบ Easy การันตีความปลอดภัยกับเพจที่มีคนติดตามมากกว่า หกหมื่น คน เปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่ Elastic Shop หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผม โปรโมชั่นดีๆวันนี้กับ YouTube Premium ราคาเพียง ห้าสิบห้า บาทต่อเดือน ไม่ว่าจะดูหนังฟังเพลงไม่มีสะดุดดู YouTube แบบไม่มีโฆษณามากวนใจ พร้อมแอป YouTube Music ฟังเพลงแบบชิลๆสบายๆ สมัครง่ายผ่านอีเมล สนใจคลิกลิงก์ใต้คลิปหรือสแกน คิว อาร์ Code หรือว่าแอดไลน์ที่ แอส ไอ ทู สามหกศูนย์ ได้เลย เฟรนช์คัพนะครับของฝั่งฝั่งลีกเอิงฝรั่งเศสครับเราจะเจอกับทางด้านของ อาร์ ซี รองนะครับ ก็จะเป็นหนึ่งทีมที่เราเคยเจอมาแล้วและเราก็ชนะมาได้แต่ว่าวันนี้เนี่ยสลับเปลี่ยนกันเราไปเล่นที่บ้านของเขาก็มาดูว่าเราจะทำผลงานได้ดีแค่ไหนนะครับผมในรอบน็อกเอาท์สามสิบสองทีม และก็ล่าสุดนะครับผมทุกคนเราเข้าสู่ช่วงตลาดมกราคมเรียบร้อยใช่ไหมผ่านมาเพียงแค่หกวันครับ โอลิมปิกริยงเสริมตัวเรียบร้อยโอ้ผมดีใจมากๆเลยนี่คือสิ่งที่เราต้องการแน่นอนครับตอนนี้เราเสริมกองกลางเข้ามาอีกหนึ่งครับเป็นทางด้านของเอสเกลปาลาซิออสกองกลางจากทีมชาติอาร์เจนตินานะครับนี่คืออีกหนึ่งตัวที่ผมคิดว่าเออน่าจะเข้ามาช่วยในส่วนของ ซี เอ็ม ได้ดีเพราะว่าก่อนหน้านี้ใน ซี เอ็ม ของเรามีแค่กากาแรมีมองกาล่าที่ยืมมาผมว่าได้กลางระดับ แปดสิบ rating up ตรงกลางเราน่าจะทำผลงานได้ดีครับเออถือว่าดีนะยอดเยี่ยมจัดๆเลยและก็แน่นอนครับไม่ต้องรอช้าปาลาซิออสได้ลงในตำแหน่ง ซี เอ็ม ตัวซ้ายคู่กับกากาแรและก็เดมันยามาติชนะฮะก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะเป็นโอเลมองการ่าครับได้ลงคู่กับกากาแรนะซึ่งถามว่า ผมว่าปาลาซิออสมันมีคุณภาพดีกว่าแน่นอนครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันว่าจะปิด job แค่นักเตะคนเดียวหรือเปล่าในช่วงมกราคมหรือว่าจะมีอีกนะครับแต่ว่าสิ่งอื่นใดคือเราต้องทำประตูให้ได้มากขึ้นนะครับเพื่อที่จะทำ quest ย้ายไป เอาละครับผมวันนี้เราบุกมาเยือนที่ฟากฝั่งของอาซีรองนะครับเป็นอีกหนึ่งทีมที่ เราเคยชนะมาก่อนเลยครับแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเราชนะที่บ้านของเราครับวันนี้เราบุกมาเยือนแล้วเป็นเกมน็อกเอาท์ด้วยก็ถือว่ามีความยากขึ้นระดับหนึ่งวันนี้เนี่ยโค้ชของเราให้เราเน้นจ่ายบอลสำเร็จเก้าครั้ง เจ็ดจุดห้า เรตติ้งแล้วก็ให้ทีมครองบอล หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เอาละครับผมเกมกำลังจะเริ่มต้นครับเป็นบอลรอบน็อกเอาท์ของฟากฝั่งเฟรนช์คัพนั่นเองกากาแรพลิกไม่ได้ครับจังหวะนี้แล้วขอวิ่งจังหวะนี้ซาไม่ให้ครับเราวิ่งตัวปิวไปหนึ่งรอบครับวันนี้อีกครั้งนะครับทางด้านของร่องเปิดครอสเข้าไปเสาแรกมงจังหวะนี้แล้วโอ้โห แม่เราเป็น คนประกบด้วยครับแล้วจังหวะนี้เขาช่วงชิงจังหวะมงได้ดีกว่าเราโอ้อันนี้คือเราก็ถือว่าผิดพลาดแบบเต็มๆนะฮะปล่อยให้เขามงง่ายไปหน่อย แต่จะว่าเขามงง่ายก็ไม่เชิงเพราะว่าลูกเนี้ย เขาเปิดมาค่อนข้างไกลและเขามงได้ดีครับส่วนเอราวัณนี่ก็ไม่ใช่กองหลังหรือว่าเกมรับมืออาชีพนะจังหวะประกบมันก็ไม่ได้ดู perfect ซึ่งก็นำมาสู่การเสียประตูเลยครับโอ้เร็วอีกแล้วครับ อะไรครับผมโอ้ถือว่าโดนเร็วเลยครับทางด้านของโอลิมปิกลียง เล่นมาที่ทางด้านของเอราวัณเจอสไลด์เอราวัณครองบอลอยู่หักข้อมาสวยจังหวะนี้กากาแรแล้วเดี๋ยวพยายามมาติดเบลเด ดึงจังหวะแล้วเบลเดไปเองกดซ้ายโอ้โหถือว่ากดได้ดีมากๆครับแซมบ้าปัดไปได้ดีแล้วมาที่เอราวัณพลิกพลิกมาได้สวยๆเอราวัณจังหวะนี้กระชากมาแล้วหยอดด้วยเท้าขวาเข้ามาสวยๆแล้วมองโอ้โหหยอดมาสวยมาก มงดีด้วยครับแต่ว่ามันไม่ได้ห่างตัวแซมบ้าเท่าไหร่ครับโอ้นี่หยอดเท้าขวาแม่นเหลือเกินครับแล้วมงดีมากๆแต่ว่าตรงตัวไปหน่อย แล้วกระชากออกซ้ายชาเวสโอ้เล่นกันสวยครับตอริโซขึ้นมาและดูรองมาค่อนข้างดีครับแต่วันนี้ขึ้นมาสุดเส้นและยิงเสาแรก ทดเวลาหนึ่งนาทีแล้วครับครึ่งแรกอาจจะจบลงตรงนี้หรือว่า สองศูนย์ อย่างไรและเคลียร์ทิ้งมาได้ครับโอ้เอาแล้ว ก็ถือว่าหายใจหายคอพักกันก่อนครึ่งหลังว่ากันต่อยังมีอีกสี่สิบห้านาที ซึ่งในครึ่งแรกโอ้โหเกมของเราแย่มากๆฮะ เอาละครับผมว่ากันต่อในส่วนของสี่สิบห้านาทีในครึ่งหลังนะครับครึ่งแรกโอ้เงียบมากๆครับ โดยเฉพาะฝั่งเบนรามาเนี่ยไม่มีจังหวะขึ้นเลยนะส่วนเอราวัณมีจังหวะครอสครั้งหนึ่งสองครั้งครับก็ถือว่าใช้ได้อยู่แล้วจังหวะนี้มาอีกแล้วรองเข้าซ้ายฝากมาสุดท้ายยิงไม่ได้แล้วสวนกลับมาที่เอราวัณหักมาและจังหวะนี้เนี่ยมันยามาติดแทงมาสวยๆที่เอราวัณหลุดขึ้นมาแล้วกดโอ้โหลูกนี้ก็ยังเซฟได้อยู่ที่แซมบ้า โอ้โหหลุดขึ้นมาสวยมากเหลือเชื่อยังเซฟได้อยู่ที่แซมบ้า อู้เกมของเราครึ่งหลังกับครึ่งแรกก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ครับยังโดนบุกแบบชุดใหญ่จังหวะนี้เข้ามาเรื่อยๆแล้วกดซะเองโลเปสโอ้โหรับได้อยู่ครับบอลได้ครับมาด้านซ้ายของสนามจังหวะนี้เอราวัณจี้เอราวัณจี้ไปเอราวัณจี้จังหวะนี้เอราวัณเข้ามาด้านในเอราวัณสุดเส้นหลังครอสด้วยเท้าขวาย้อนเข้ามาไม่มีคนเล่นตรงนั้นโอ้โห หายกันหมดครับโอ้วันนี้เกมรุกเติมกันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับโอ้แต่เราหาจังหวะเปิดมาได้ดีนะแก้ออกมาน่าจะหมดเวลาเลยครับโอ้กลายเป็นว่าโอลิมปิกลียง ก็ตกรอบแบบ แม่เราสู้ไม่ได้เลยนะ คือเหมือนกับว่าทีมไม่มีแรงจูงใจจะเล่นนะครับยูปฏิปต่อเกมไม่ได้เลยวันนี้งงเหมือนกันนะ มีแต่จังหวะที่เราพยายามลากตะลุยเข้าไปครับหลายๆครั้งซึ่งมันก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่ เพราะว่าวันนี้เนี่ยโอ้โหจังหวะเกมรุกของเราเพื่อนไม่ได้ส่งเสริมนะครับปล่อยอยู่ประมาณสองคนสามคนอยู่ด้านหน้า แบ็คเบิร์กก็ไม่ได้ตามขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหวันนี้ก็คาดหวังประตูยากมากๆฮะ นี่น่าจะเป็นเกมที่แย่ที่สุดนะครับตั้งแต่เอราวัณเดบิวต์กับทีมขึ้นมาได้ หกจุดสาม เรตติ้งใช่ไหม ก็ถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างแย่เลยครับโดยรวมสภาพทีมตอนนี้แย่เหมือนกันถึงแม้จะได้กองกลางอย่างปาลาซิออสเข้ามายังไม่เห็นความ เรียกว่ากระเตื้องขึ้นเลยนะในส่วนของแดนกลางผมว่าแย่กว่าโอเรลมองการ่าด้วยซ้ำอาจจะเป็นเรื่องการปรับตัวด้วยก็ต้องให้เวลานิดนึง และเกมถัดไปครับเจอกับเลอฮาฟเราชนะได้ สามหนึ่ง โอเคละเกมนี้เราต้องชนะนะเพราะว่าเราเจอทีมที่ค่อนข้างที่จะห่างชั้นกับเราเยอะครับเข้าสู่ช่วงปิดตลาดนักเตะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะว่าจะมีใครเข้ามาเพิ่มหรือเปล่าแต่ล่าสุดนะครับผมเราต้องการ squad depth มากขึ้นแต่ทีมเนี่ยก็อยากจะปล่อยมากขึ้นนะ แม่งส่วนทางมากเลยอะและก็ล่าสุดครับโอ้ข่าวลือโลเปสเชื่อมโยงกับซาโซโร่นะโอ้ถ้าโลเปสย้ายออกจากทีมนะผมจะ skip season แล้วนะผมไม่เล่นแล้วผมรู้สึกว่าไม่ได้มีอะไรก้าวหน้าแล้วเรารอไปลุยกับนิวคาสเซิลดีกว่าคือถ้ามันขายโลเปสผู้รักษาประตูที่แบกเรามาทุกนัดผมว่าทีมแม่ง mindset แปลกแล้วตอนนี้ล่าสุดครับมีข่าวลือสำหรับบิสซูมากับโอลิมปิกลียงอ่าอันนี้ถือว่าเป็นข่าวที่ดีหลังจากที่มีข่าวแย่ๆมาหลายๆต่อหลายชั่วโมง อันนี้เป็นข่าวดีแต่จะเซ็นหรือเปล่าก็ต้องรอกัน ตอนนี้นะครับผมเท่าที่เห็นในส่วนของ squad เหลือยี่สิบเก้าคน เอ่อตอนนี้นะครับเท่าที่เห็น รู้สึกว่าเราจะเสียผู้รักษาประตูอย่างโลเปสไปแล้วผู้รักษาประตูอย่างโลเปสโดนขายทิ้งมือหนึ่งของทีมโอลิมปิกลียงขายทิ้งทำไม และกองหน้าที่เสริมเข้ามาเนี่ยเป็นดาวรุ่งนะครับวัยสิบแปดราคานี่น่าจะไม่สักเท่าไหร่อ่ะล้านสองล้านปอนด์เต็มที่ อีกห้าชั่วโมงครับทุกคนเดี๋ยวมาสรุปกันว่าจะมีใครเข้าใครออกสำหรับฤดูกาลนี้ เราก็เล่นเพื่อสปิริตนะทุกคนนะอีกครึ่งฤดูกาลเอาให้จบครับล่าสุดเราปิดดิวบิซูมามาได้โอเคอย่างน้อยมีเรื่องที่ดีเหมือนกับว่าเราขายโลเปสเพื่อเอาเงินมาเสริมบิซูมาซึ่งผมมองว่าแม่งไม่ค่อย work และก็ล่าสุดครับปิดตลาดนักเตะลงเรียบร้อยครับล่าสุดนะครับผมได้ทางด้านของอีฟบิซูมาเข้ามาในตำแหน่งกลางรับผมคิดว่าเขาน่าจะเอามาแทนมาติชนะครับคือผมมองว่ามาติชมันยังเล่นได้อะบิซูมา เอาเข้ามาก็ดีแต่ไม่ใช่การขายประตูมือหนึ่งนะทุกคนซึ่งผู้รักษาประตูมือหนึ่งของเราไม่มีกลายเป็นตอนนี้คือใครวะเนี่ยลูคัสแพรรี่แล้วก็ทางด้านของ จัสตินเบงกูนะครับใครวะผมไม่รู้จักเลยอ่ะมีปัญหาแน่ๆครับกับการเซฟประตูในระยะต่อไปจากนี้ผมบอกเลยบันเทิงแน่นอนย้อนกลับไปใน leg ก่อนหน้านี้กับการเจอโอลิมปิกมาร์กเซยรู้สึกว่าเราจะเสมอกันมา หนึ่งหนึ่ง นะครับไม่ได้ชนะเขาด้วยนะการชนะทีม top four เนี่ยมันยากเย็นเหลือเกินรวมถึง top six ด้วยแล้วกันไม่ต้อง top four แล้วตอนนี้ ในเกมที่สองเราจะได้เปิดบ้านเล่นกับโอลิมปิกมาร์กเซยนะซึ่งเป็นคู่แข่งตรงตัวนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เราคะแนนตามเขาอยู่ครับเขาอยู่เหนือเราหนึ่งอันดับถ้าเราชนะได้ก็เป็นการจี้เข้าไปเหลือสองแต้ม ศึกบิ๊กแมตช์กับโอลิมปิกมาร์กเซยครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่มีความหมายนะครับ เพื่อที่เราจะจี้โอลิมปิกมาร์กเซยให้เหลือเพียงแค่สองแต้มวันนี้คาดหวังที่ เจ็ดจุดห้า เรตติ้งยิงเข้ากรอบสามครั้งและครองบอล ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอาละครับผมเกมกำลังจะเริ่มต้นจากฟากฝั่งของโอลิมปิกมาร์กเซย เอาละมาที่หัวกะโหลกครับรองเคลียร์แล้วมาจังหวะนี้กรอสยิงไกลโอ้โหโดนจนได้แล้วลูกนี้ แม่เราจะเห็นภาพแบบนี้ไปอีกเท่าไหร่ครับคือการโดนยิงโอ้โหถือว่า กูไม่กลับแล้วครับอาการของโอลิมปิกลียงแล้วผู้รักษาประตูของเราเซฟพลาดด้วยเนี่ยคือมันไปขายประตูตัวหลักอย่างโรเปสจังหวะนี้ไม่มีอะไรเลยนะไม่ได้ยิงไกลตัวเท่าไหร่ด้วยครับปาสกาลกรอสแต่ว่าผู้รักษาประตูเราเซฟไม่ได้ครับ ก็คือเป็นการเดินหมากที่ผิดพลาดนะ ของทีมโอลิมปิกลียงอ่ะไม่รู้ว่าโค้ชหรือว่าเจ้าของทีมจะพลาดกันหมดนะทุกคนเกอร์เกสกระชากไปสวยๆจังหวะนี้เติมขึ้นมาสวยครับแล้วเกอร์เกสเงยหน้ามองเกอร์เกสจังหวะนี้วนกลับมาแล้วโอ้โหเปิดไม่ตรงเรารออยู่ตรงกลางแต่เปิดไปไกลมากๆโอลิมปิกมาเซย์ครับมาอีกแล้วชุดใหญ่ออกซ้ายมาฝากเข้าตรงกลางมาที่ซาแล้วสุดท้ายวนเข้ามาโดนหรือเปล่าโอ้โหเกือบจะโดนเป็น สองศูนย์ ฝากไปแล้วพาบอลขึ้นไปเองเอราวัณจังหวะนี้เห็นด้านหน้าเป็นเบลเด้แทงขึ้นมาสวยๆครับจังหวะนี้เบลเด้ขอมาสวยที่กากาแรกากาแรหลุดมากดขวาแล้วเซฟได้โอ้โหเราต้องลงมาเพื่อ พาบอลขึ้นไปให้เพื่อนแล้ว อาแล้วโอลิมปิกมาร์เซยมาอีกแล้วกองดอกเบีย บาเบยังกดขวาแล้วยังรับได้ครับแม่ แบรี่ครับหยอดขึ้นมา เอราวัณ พักเก็บบอลมาได้แล้วหมดเวลาครับโอ้ไปต่อไม่ได้ครึ่งแรกเนี่ยโอกาสน้อยมากครับแทบจะ แทบจะเขาบุกอยู่ข้างเดียวทุกคนคือโอลิมปิกลียงอาการแย่มากนะเหมือนกับว่ายิ่งเล่นยิ่งแย่ลงเรื่อยๆครับ อะไรครับผมอีกราวๆสี่สิบห้านาที อะไรครับในครึ่งหลังว่ากันต่อครับคือบอลยังไม่จบครับก็อย่าเพิ่งยอมแพ้และจังหวะนี้ตัดได้สวยเอาบีบมาได้ดีจังหวะนี้แล้วมาที่เอราวัณจับได้เอราวัณจบสกอร์เรียบร้อยเอาเลย มาสวยๆเอราวัณโอ้โหถือว่า ครึ่งหลังบีบได้เร็วขึ้นแล้วเราตัดบอลได้เป็นเอราวัณได้หลุดเข้าไปยิงเอาถือว่าดีครับลูกนี้แม่หลุดขึ้นมาอย่างนี้ก็แม่เลือกยิงด้วยเท้าขวาเลยนะไม่เปิดหน้าเท้าซ้ายยิงครับ คือเป็นปีกที่เล่นได้สองเท้าอยู่แล้วก็สังหารได้อย่างไม่ยากครับ เอาบอลไปตั้งเล่นกันใหม่เลยครับเพราะว่าเราต้องรีบเร่งเก็บสามแต้มไม่ได้ครับ สตาร์ทมาได้ดีนะครับกลับมาเสมอกันแล้ว แล้วเอราวัณเปิดครอสจังหวะนี้เข้ามาตรงกลางโมงสะบัดโอ้ โห แม่จังหวะนี้ไม่เล่นเสาแรกครับเลือกตรงกลางแล้วเปาเด้มง เกือบจะดีครับมันถากเสาไปนิดเดียวอู้มี option งานเปิดที่หลากหลายเอราวัณ ปาซิออสกากาแร กาแรฝากมาที่เบลเด้เบลเด้ฝากมาแล้วขวารออยู่ครับเป็นด้านกล่องเลสเซนเดอร์บาร์มาสวยๆบาร์จังหวะนี้วนกลับมาแล้วเอราวัณเข้าซ้ายยิงโอ้โหยิงไม่ได้ห่างตัวผู้รักษาประตูเท่าไหร่แม่บอลมามากระชั้นชิดด้วยฮะตำแหน่งด้านขวาครอสเข้ามาจังหวะนี้มงเคลียร์ไปพักได้ที่เอราวัณ ย้อนกลับไปฝั่งเดิมครับปาซิออส เบรามาคืนกลับมาแล้วเอราวัณชิปขึ้นมาเบรามาจับและยิงโอ้โหถือว่าเหนือชั้นมาก แต่ยังเซฟได้อยู่โอ้โหลูกนี้ยกมาขาดมากบอกเลยโอ้ยกมาขาดเลยฮะ หยอดเข้าไปเสาแรกโมงออกมาจังหวะนี้มาติดพักมาที่ ERAWAN เก็บอยู่เสาสองครับ ERAWAN เงยหน้ามองแล้วปั่นซ้ายจังหวะนี้โอ้โหไกลมากๆครับลองกันหน่อยครับ ERAWAN ฝากมาด้านในจังหวะนี้ก็หมดเวลาเรียบร้อยครับ คือเกมค่อนข้างที่จะตึงกันอยู่ครึ่งหลังครับแม่แล้วเราก็ทำได้เพียงแค่เสมอครับเล่นในบ้านนะครับ ต้องมาตามตีเสมอในครึ่งหลังและครึ่งหลังมีโอกาสบุกมากขึ้นแต่ก็ยังไม่ดีพอที่จะได้สามแต้มนะ ทีนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าโอกาสริบหรี่จริงๆเลยครับเพราะว่ามันห่างกันไปเรื่อยๆเลยครับ ตอนนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าค่อนข้างยากเลยครับเหลืออีกราวๆไม่ถึงครึ่งฤดูกาลแล้วและก็ต้องห่างกับอันดับที่สี่อยู่ราวๆสิบแต้มเต็มนะครับ คือถ้าเราจะลุ้นอันดับแชมเปี้ยนลีกเนี่ยก็จะเป็นอันดับที่สามนู่นเลยซึ่งก็จะห่างกับเราราวๆสิบสามแต้ม ซึ่งก็จะยากหนักไปอีกนะครับโอกาสแทบไม่มีแล้วครับโอลิมปิกลียงน่าจะไม่พ้นกลางตารางนะครับยาวๆต่อไปจนถึงจบซีซั่นต่อจากนี้นะครับผมเราก็ต้องพยายามลุยทำ quest ให้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการยิงในกรอบเขตโทษและก็กดแฮตทริกให้ได้อีกสามครั้งหลังจากนั้นนะครับผลการแข่งขันที่เหลือนะครับผมทางด้านของ ERAWAN การ์นิเยก็ยังคงมีความคงเส้นคงวาที่ดีครับไม่ว่าจะลงเล่นไปกี่เกมกี่นัดก็ยังมีส่วนร่วมในการทำประตูนะไม่ว่าจะเป็นการแอสซิสต์หรือว่าจะเป็นการทำประตูโดยตรงนะครับผมจากการตัดยิงบ้างการหลุดกับดักล้ำหน้าหรือว่าเข้าไปชาร์จยิงในกรอบเขตโทษก็สามารถมีส่วนกับเกมค่อนข้างมากครับของโอลิมปิกลียงในช่วงท้ายนะและแน่นอนครับแฮตทริกสองแฮตทริกที่เราต้องการนะครับผมเพื่อที่จะสานต่อ quest ในการที่จะยื่นนะครับผมไปเซ็นสัญญากับนิวคาสเซิลบอกเลยว่ายากและผมก็ลุ้นทุกๆเกมนะว่าจะมีโอกาสได้แฮตทริกเมื่อไหร่สุดท้ายนะครับผมแฮตทริกก็มาค่อนข้างเร็วกับแฮตทริกแรกนะครับผมซึ่งก็ถือว่าเป็นการทำสามประตูที่เรียกว่าเน้นจะจัดนะคือหลังๆเนี่ยไม่ได้มีความสวยงามในการเข้าทำมากมายคือถ้าเราหลุดไปอ่ะการยิงเนี่ยก็จะเน้นแบบชัวร์นะคือเอาแบบยิงเอาตายอ่ะพูดง่ายๆคือต้องเอาให้ชัวร์ต้องเอาให้เข้าครับเพื่อที่จะเก็บแฮตทริกให้ได้นะหลังจากนั้นนะครับผมก็เล่นมาอีกราว สี่ถึงห้า เกมยาวๆมาเรื่อยๆครับฟอร์ม ERAWAN ก็ยังคงอยู่ในมาตรฐานที่ดีเช่นเดิมนะครับผมเรตติ้งเฉลี่ยก็แปดจุดกว่าๆนะครับผมสารเกมนะครับผมว่าจะเป็นการยิงประตูเพิ่มเติมนะครับผมจากหลังที่กดแฮตทริกแล้วก็สามารถที่จะกดแอสซิสต์เพิ่มได้จนมาถึงเกมสุดท้ายแล้วเนี่ยผมคิดว่าเฮ้ยโอ้โหเราไม่สามารถที่จะเก็บแฮตทริกได้แล้วนะเพราะว่านี่คือนัดสุดท้ายแล้วอ่ะไม่สามารถที่จะผลิตแฮตทริกได้เลยแล้วการย้ายอยู่นิวคาสเซิลคงจะเป็นไปได้ยากแล้วแหละแต่ว่าเหลือจะเชื่อครับว่านัดสุดท้ายเราสามารถกดแฮตทริกได้ในเกมปิดสนามนะครับผมและเราก็สามารถที่จะยิงได้ถึงสามประตูเก็บแฮตทริกที่ต้องการเพื่อที่จะไปสานต่อกับนิวคาสเซิลในซีซั่นหน้านะครับผมและนี่คือสามประตูที่เรายิงได้ในเกมสุดท้ายของการปิดฤดูกาลนั่นเองครับ สุดท้ายท้ายสุดเลยครับผมจบฤดูกาลโดยการที่เราทำ quest ของนิวคาสเซิลจบ เรียบร้อยครับไม่ว่าจะเป็นการยิงในกรอบเขตโทษ การทำแฮตทริกให้ได้ถึง สาม ครั้งครับ ก็ถือว่าทำผลงานได้ตามเป้านะครับ ผมพร้อมที่จะย้ายสำมะโนครัวครับไปอยู่ที่อังกฤษในซีซั่นหน้านะครับผมและแน่นอนนอกเหนือจากนั้นนะครับผมเราก็สามารถที่จะเก็บ Player of the Year ของสโมสรไปได้ครับทุกคน อันนี้คือสิ่งที่เหลือเชื่อมากๆ ตอนแรกเนี่ยผมไม่คิดว่าเราจะได้ Player of the Year นะครับ แต่ว่าไปไปมาๆเนี่ยกลายเป็นว่าเราเป็นนักเตะที่ดีที่สุดของลียงในปีที่ผ่านมา หลังจากการโหวตของผู้เล่นและผู้จัดการทีมและก็สตาฟทั้งทีมนะครับ ก็ถือว่าเป็นผลงานที่ฝากไว้กับรียงได้ดีเยี่ยมในฐานะนักเตะที่เป็นนักเตะอะคาเดมี่ของรียงนั่นเองครับผม เอราวัณครับลุยมาทีละเกม สอง เกม สาม เกม สี่ เกมจนถึงเกมสุดท้ายเนี่ยเราก็คาดหวังทำผลงานให้ดีเรื่อยๆ แต่ไม่เคยคิดเลยนะว่าเราจะยิงถึง ยี่สิบสี่ ประตูครับทุกคน เหนือเอ็มบัปเป้เลยนะ แค่นั้นไม่พอครับ เรายังมี top assist นะครับถึง สิบสอง แอสซิสต์นะครับผมเป็นนักเตะที่แอสซิสต์มากที่สุดในลีกเอิงฝรั่งเศสอีกด้วยนะครับ เรียกว่าเราเหมาทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นการยิงและการจ่าย ถือว่าผมเซอร์ไพรส์เกินคาดมากครับ ปีแรกคิดว่าจะเปิดตัวได้ระดับกลางๆ แต่ว่านี่เกินคาดมาก และผมคิดว่าเราพร้อมนะที่จะย้ายไปอยู่นิวคาสเซิลในซีซั่นถัดไปนะครับ แต่ว่าจะไปได้ดีหรือไม่ดีทุกคนต้องตามไปติดตามกันใน part ต่อไป และก็ซีซั่นต่อไปของ ERAWAN การ์นิเยนั่นเองครับผม